สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราอีกครั้งนะครับ กับรายการ The Shonen Talk คุยสบายสไตล์โชเนนโดยช่องระหว่างทางและใจ ต้องยอมรับตามตรงนะครับ เราสองคนไปทำผิดทำพลาดไปดูซีรีส์ซีรีส์หนึ่งใน Netflix มา แล้วก็อยากจะมาบอกมาเล่าให้คุณผู้ชมได้ฟังกันนะครับ
เรียกว่ามาบอกต่อมาบอกขอเราเป็นคู่สุดท้าย
เอาใหม่ไปพูดอย่างนั้นนะ คุณผู้ชมไปดูแล้วอาจจะชอบก็ได้ แต่อันนี้เรามาเล่าให้ฟังก่อนนะครับ
<laughs> อืม วันนี้เราไปดู Tokyo Mystery Sake ใน Netflix มาครับ
เป็นเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นนักแสดงซึกิโนะโยสุเกะดาวรุ่งกำลังจะดังของญี่ปุ่น
อืม
ได้รับมอบหมายภารกิจให้ไปเล่นหนังผี แต่เจ้าตัวเนี่ยเป็นคนกลัวผีมาก ก็เลยพยายามที่จะหาทางเอาชนะความกลัวในใจตัวเองให้ได้เพื่อที่จะไปเล่นหนังให้ได้
อืม
แล้วพอดีเขาได้ทำรายการวิทยุแล้วก็ไปสัมภาษณ์นักเขียนการ์ตูนผีคนหนึ่ง นักเขียนการ์ตูนก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันมีวิธีวิธีนึง
อืม
คุณเนี่ยต้องเข้าไปในสถานที่ที่มีประวัติน่ากลัว หรือเป็นสถานที่ที่คนเขาลือกันว่าผีเฮี้ยน แล้วเอาสาเกเข้าไปดื่มแล้วคุณจะหายไอ้ซึกิโนะก็งงว่าเอ๊ะแล้วมันเกี่ยวอะไรวะเอาสาเกเข้าไปดื่มจะเกิดอะไรขึ้น ก็เป็นคนกลัวผีไอ้นั่นบอกความกลัวเนี่ยแหละการเริ่มต้นด้วยความกลัวเนี่ยแหละคือสิ่งจำเป็นซึกิโนะก็เลยตัดสินใจว่าอ้าวลองก็ลองก็เลยไปในที่ที่มีผีเอาสาเกไปดื่มอ่ะคลิปนี้เราต้องเริ่มจากการชมความสนุกของ
อ่ะ อืม
Tokyo Mystery Sake อยู่ตรงไหนครับพี่เมย์ครับ
ซีรีส์ Tokyo Mystery Sake เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ไม่ได้ยาวมากเนาะต้องตอบว่างี้ความสนุกเนี่ยคือในแต่ละตอนของซีรีส์เนี่ยผมดูอะไม่เบื่อนะผมสามารถดูได้เรื่อยๆสนุกไปกับมันแต่มันขาดในเรื่องของเนื้อเรื่องหลักมันไม่มีเส้นเรื่องหลักที่เราให้เราตามมันแบบเนื้อเรื่องหลักมันค่อนข้างกลวง
จะมี แต่ละตอนเนี่ยมันว่าด้วยพัฒนาการทางความคิดทางจิตใจของซึกิโนะที่มันไปดื่มสาเกพิศวงเนี่ยทุกครั้งที่มันดื่มสาเกเนี่ยไอเนี่ยตลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่ามันเป็นซีรีส์ที่ให้เราได้ยินเสียงความคิดของตัวละครมันเลยเรื้อนคือเวลามันเข้าไปนั่งเข้าไปในบ้านปุ๊บมันจะเริ่มจากความแบบกลัวความรู้สึกมันจะค่อยๆไต่ระดับ
อ่าอ่า
เนี่ยได้ยินเสียงอะไรตกใจปุ๊บเชี่ยเชี่ยนี่อะไรวะผีนะตรงนี้มันต้องน่ากลัวมากแน่ๆแล้วพอแบบทำใจได้อะโอเคนั่งแดกเหล้าแม่งเพี้ยน เหล้านี่มันหวานนะ
เมาเมา คือต้องบอกก่อนว่าซีรีส์เนี่ยเขานำเสนอเป็นแบบตลกกึ่งสยองขวัญ
แล้วเรื่องมันเฉลยว่ามีผีจริงๆเนาะทุกตอนแม่งจะได้เจอผี
มี
อย่างน้อยที่สุดแม่งมีปรากฏการณ์ poltergeist ให้เราดูทุกตอนแม่งได้เจอ ซึ่งพอมันได้เจอเนี่ยหนังมันก็เก่งตรงที่ว่ามันก็ทำให้เรารู้สึกแบบ ความรู้สึกเรามันสอดคล้องไปกับไอ้ตัวเอกของเรื่องอะจากแรกๆคือพอเราฟังเรื่องผีมาเงี้ย
อ่า
ฟังเรื่องผีมาเราจะเริ่มรู้สึกเฮ้ยเชี่ยมันน่ากลัวเว้ยเรื่องที่มันเล่า
แต่ละตอนเนี่ยมันจะเริ่มต้นที่อิซึกิโนะเนี่ยอ่ะหาที่ก่อนอยากได้ที่ใหม่แล้วก็ไปหา เรื่องราวจากคนในวงการอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เขามาเล่าซึ่งจังหวะมาเล่าเนี่ยผมว่าตรงนี้สนุกมากนะคือมันดูลี้ลับมันดูนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วก็หลังจากนั้นซึกิโนะก็ถึงเวลาได้ไปลองแต่ละตอนเนี่ยจะเป็นเฟสอย่างนี้หมด
ซึ่งการที่เราได้ยินเสียงในหัวซึกิโนะได้ยิน reaction มันนะมันทำให้ mood and tone ของเรื่องอ่ะมันเลี้ยงเราดีคือมึงจะแบบมันรู้ว่ามันต้องการให้เรารู้สึกแค่ไหนอ่ะมึงจะกลัวตอนแรกแล้วมึงก็จะขำแล้วมึงก็จะตลกแล้วมึงก็จะมึนงงสับสนมั่วซั่วไปกับไอ้พระเอกเพราะแม่งเมา
อืม
แต่ว่าใช่ข้อเสียคือมันไม่มีเส้นเรื่องหลักให้ตามมันแค่ว่าแต่ละตอนไอซึกิโนะจะไปไหน
ใช่
สิ่งที่เราเห็นคือซึกิโนะทำครั้งแรกแล้วเกิดรู้สึกแบบเฮ้ยรู้สึกมันก็ดีเหมือนกันเว้ยได้พิชิตความกลัวแล้วรู้สึกว่าชีวิตมันมี achievement
เอามาถึงข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียของซีรีส์เอาผมก่อนนะก็คือหนึ่งอย่างที่ได้ว่าไปแล้วก็คือมันไม่มีเส้นเรื่องหลักให้เราตามสองหลังจากที่พอดูจบแล้วคือมันจบแล้วจบเลยคือไม่ได้มีอะไรให้ติดหัวกลับมาคิดต่ออะไรเงี้ย
คุณยังดีนะเว้ยเนื้อเรื่องมันสามารถ carry คุณไปได้ตั้งแต่ต้นจนจบซีรีส์ของกูเนี่ยกูจบตอนแล้วจริงๆกูหยุดได้เลยนะ
<laughs> ตอนที่ว่ามันจบเป็นตอนๆด้วยแหละคือไม่ดูต่อก็ได้ไหมได้คุณดูตอนสองสองแล้วมาสี่เลยแล้วไม่ดูสามได้ไหมได้
ได้
แต่จุดหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือดูแล้วแม่งอยากดื่มว่ะ
เฮ้ยมันเป็นไอ้นี่ปะวะมันเป็นไม่รู้มันแอบมันเป็นการแบบมีสปอนเซอร์มีโฆษณาหรือเปล่าเพราะว่าเครื่องดื่มที่ซึกิโนะมันดื่มแต่ละตอนเนี่ยไม่เหมือนกันนะ
ผมว่าน่าจะด้วยมันจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆมีบางตอนเป็นเบียร์มีบางตอนเป็นอะไรอะโซจูแชมเปญ
เออ แชมเปญ
แต่ดูได้อยากดื่มจริงอันนี้ไม่เถียง
<laughs> เราพูดมาถึงขนาดนี้แล้วถ้าคุณผู้ชมสนใจและอยากไปดูแค่ตอนเดียวแนะนำตอนไหน
ตอนเดียวอ่ะตอนแมวไม่เอาอะ
ไม่วะ
<laughs> เอามึงจะเอาตอนแมวอ่ะ
โอ้โหกูไอ้สายแมว
คุณเลือกตอนหนึ่งเลยตอนเริ่มต้นเลยที่เข้าไปอยู่ในห้องแล้วมาบอกห้องมีช่องมีเงาเงาที่เชื่อมต่อเป็นโลกวิญญาณอะคือเราแม่งก็กลัวไปกับพระเอกกูกลัวกล้าๆอะไรให้อารมณ์ดีเพราะหลังจากนั้นอ่ะพระเอกมันเริ่มแบบมันเริ่มกลายเป็นเริ่มสนุกแหละจิตใจพระเอกนะผมก็เลยแบบมองว่ามันค่อนข้างไม่ค่อยจริงๆมึงมัน
อ่ะ
เออนั่นแหละตอนหนึ่งแล้วกัน
<laughs>
เอาอีกจุดหนึ่งที่ต้องพูดเลยซึ่งผมไม่รู้ว่ามีทำไมด้วยคือเรื่องกับแกล้มตอนท้ายเนี่ยผมไม่รู้ด้วยว่าแม่งมีทำไมแต่ที่สำคัญเลยคือแม่งโคตรน่ากินเลยว่ะรวมถึงคำบรรยายของคนที่ทำอาหารเนี่ยคือแบบเอ้ยมันดูแบบฟังดูแบบเหมือนโปรโมทร้านอาหารอะดีกว่าบางตอนเลยนะ
หรือเราอะไม่หาข้อมูลเองเราอาจจะผิดเองก็ได้นะเว้ยคือมันอาจจะเป็นไอ้ร้านนี้เป็นเจ้าของซีรีส์แล้วก็ทำซีรีส์มาเพื่อโปรโมทร้านก็ได้
เออ อ่าอ่าอ่า
แต่มันมาอยู่ใน Netflix ไงใครจะไปรู้วะมันก็โปรโมทซะหน้าหนังน่ากลัวเลยอะเราเห็นแล้วมันทางเลยนี่หว่าเฮียโตเกียวญี่ปุ่น
อืม เออ
มิส t ต r รี่น่ากลัวผีกดเลยเรียบร้อย
จัดเลย เอาว่าความเห็นของเราเนี่ยเป็นความเห็นส่วนตัวแล้วก็เราดูเหมือนแบบ
เป็นความเห็นส่วนตัวเป็นความเห็นส่วนตัว
เราดูตั้งต้นจากผู้ไม่รู้
แต่โอเคถ้าเกิดว่าคุณฟังแล้วรู้สึกว่าซีรีส์มันถูกจริตคือเราจะไม่พูดว่ามันไม่สนุกเนาะเพียงแต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าไม่ดูก็ไม่ผิดอะไรแต่ดูก็บันเทิงดีว่าอย่างนี้
อืม เอาให้คะแนนไหมให้คะแนนไหม
มา ให้เท่าไหร่ไหมให้เท่าไหร่
Tokyo Mystery Sake สำหรับผมให้ไป เอาไป 6.5 ไป คืออย่างที่บอกไงมันได้เปรียบตรงที่ว่าตลอดทั้งตอนผมสามารถดูแล้วมันไม่เบื่อ ซึ่งบางซีรีส์ทำตรงนี้ไม่ได้นะ
และนี่ก็คือความเห็นของเราสองคนนะครับ กับ Tokyo Mystery Sake ไปดูได้นะครับ ถ้าถูกจริตนะ แต่ถ้าฟังแล้วไม่ถูกจริตไม่ดูคุณไม่เสียอะไรเลยครับ รักษาเวลา
<laughs>
<laughs> รักษาเวลาของคุณเอาไว้ไปทำสิ่งดีๆนะครับ วันนี้เราสองคนนะครับ ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ EP หน้ากับ The Shonen Talk คุยสบายสไตล์โชเนนครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ